ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เห็นหน้าเมือกเมือกแบบนี้ ใช่แล้วพลอยเพิ่งถ่ายงานที่เยาวราชเสร็จนะคะ แล้วก็ร้อนมากแรงมาก ยู วี แรงมากนะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือจะเด เห็นกันไหมเอ่ย นี่ นี่ก็คือ Bloom Gluta Shot นะคะ เป็นกลูต้าชนิดซองแบบนี้ทานง่ายมากๆนะคะ ฉีกซองปุ๊บทานได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสรรพคุณเขาแน่นมากนะคะ มีวิตามิน A C E คิว เท็น นะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระจากมอจิเบอรี่ด้วย ตัวนี้นะคะเขาได้รางวัลจาก Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบ มาด้วยนะคะ บอกเลยว่าปังมาก นี่เขาเป็นซองแบบนี้เนาะ เวลาทานก็ นี่ทานง่ายนะคะ ก็คือ แกะซอง ใส่ปาก สวย นั่นแหละรสชาติเนี่ย เหมือนทานแบบเบอร์รี่อ่ะ เหมือนทานขนมอ่ะ ทานง่ายมาก แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยดูแลผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูแลเอ่อเรื่องสิวเรื่องรอยต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยด้วยนะคะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ Bloom Gluta Shot